สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งวันนี้นะคะคณิตศาสตร์สำหรับป .1 นะลูกเราจะทำการเรียนตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ซึ่งจะเห็นว่าทั้งในเล่มแล้วก็ใบงานครูออยได้พาเด็กๆนะคะทำการเรียนแล้วก็ทบทวนไปด้วยบางครั้งอาจจะไปทบทวนในใบงานและบางสัปดาห์นะคะอาจจะทบทวนในเล่มแบบฝึกหัดเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เรียนเนาะอาจจะเหมือนกับที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะซึ่งเราจะใช้ช่วงของการเรียนออนไลน์เนี่ยในการฝึกทบทวนนะลูกนะแล้ววันนี้นะคะครูออยจะให้นักเรียนนะลูกทำการทบทวนในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่เท่าไหร่นั้นเราไปดูกันเลยค่ะมาดูกันเลยลูก สำหรับวันนี้นะคะครูออยจะให้เด็กๆย้อนกลับไปทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่1ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่1นะลูกจะเป็นการเขียนและการอ่านแสดงจำนวนนับซึ่งเป็นตัวเลขที่ยังไม่เกินเลข10จะมีเลข1ไปจนถึงเลข9แล้วก็รวมกับเลข0ด้วยซึ่งจะมีทั้งการเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนเป็นตัวเลขไทยแล้วก็เป็นตัวหนังสือนอกจากนี้นะคะยังมีการเขียนแสดงกลุ่มย่อยกลุ่มย่อยหมายถึงอาจจะเป็นการรวมระหว่าง2ตัวเท่ากับจำนวนหลักหรือเกิดจากการลบกันก็ได้ซึ่งเราเคยทำมาแล้วทำทั้งในแบบฝึกหัดแล้วก็ใบงานวันนี้นะคะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่เท่าไหร่ลูกหน้าที่50นะคะซึ่งครูออยได้สแกนหน้าแบบฝึกหัดของนักเรียนมาไว้ในคลิปนี้แล้ววันนี้ทำหน้าเดียวก่อนนะลูกหน้า50มีเลข5กับเลข0โดยด้านบนของแผ่นกระดาษแบบฝึกหัดในเล่มของเด็กๆนะคะจะเขียนว่าแบบทดสอบซึ่งเป็นการทบทวนความรู้ของเราว่าหน่วยที่1ที่เราเรียนมานั้นเราได้ความรู้มากน้อยเพียงใดโดยวันนี้หน้า50มีเลข5กับเลขอะไรลูกมีเลข5กับเลข0มีทั้งหมด4ข้อใหญ่นะคะมีทั้งหมด4ข้อใหญ่ ซึ่งข้อ1ข้อ2และข้อ3จะเป็นการเขียนแสดงจำนวนนับโดยอาจจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนเป็นตัวเลขไทยแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือส่วนข้อ4ใหญ่นะคะจะเป็นการเขียนแสดงกลุ่มย่อยจะมี2กลุ่มแล้วก็3กลุ่ม บางข้อให้เราเติมตัวเลขที่หายไป บางข้อให้เรานำกลุ่มย่อยมารวมกันว่าได้เท่าไหร่ ครูออยจะพานักเรียนลองฝึกทำนะลูกนะ แต่ไม่ได้พาทำทุกข้อ ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าวันนี้หน้าที่ 50 หน้าเดียวก่อนนะลูก ทำหน้าเดียวก่อนนะคะ 50 มีเลข 5 กับเลขอะไรลูก มีเลข 5 กับเลข 0 มาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ครูออยขอขยายนะคะ โดยแต่ละข้อมีคะแนนบอกให้ชัดเจนเลยนะคะ เขียนคำตอบคำตอบละ 1 คะแนน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้านักเรียนลองทำด้วยตัวเอง แล้วทำได้ถูกทุกข้อ การทำถูกไม่ถูกเด็กๆสามารถที่จะถ่ายรูปมาให้ครูออยตรวจ หรือผู้ปกครองนะคะไม่สะดวกถ่ายรูปก็ดูให้เด็กๆว่าข้อไหนผิดข้อไหนถูกเนาะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวครูออยจะรวมให้ เพราะต้องทำอีกหลายหน้านะคะ มาเริ่มที่ข้อที่ 1 ลำไยพวงนี้มีกี่ผล อ่ะ มีกี่ผลลูกนับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 เรารู้แล้วว่ามีลำไยทั้งหมด พวงนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่นะลูก มีอยู่ทั้งหมด 7 ผล แต่โจทย์ให้นักเรียนเขียนเป็นอะไรลูก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก 7 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบไหนคะลูก ได้แบบไหนเอ่ย ง่ายมากเลยใช่ไหมอ่ะ 7 เป็นฮินดูอาราบิกนะคะ เสร็จแล้วข้อที่ 1 ได้ไปแล้ว 1 คะแนน จากนั้นข้อที่ 2 ธงชาติไทยมีกี่สี อ่ะ เด็กๆตอบครูออยสิลูก ธงชาติไทยมีกี่สีคะ มี 3 สี โดยให้เขียนคำตอบเป็นตัวเลขอะไรลูก เขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทย เพราะฉะนั้น 3 เราก็เขียน 3 อะไรลูก เลข 3 อะไรคะ เลข 3 ไทย โอเคไหม จากนั้นข้อที่ 3 ฉันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 9 ให้เขียนบ้านเลขที่ 9 เนี่ย เป็นตัวหนังสือ เด็กๆลองไปฝึกเขียนเอง กอเอาเกาไม้โท 9 นะคะ จากนั้นข้อที่ 4 มีอยู่ 4 ข้อย่อย ให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในวงกลมที่เป็นกลุ่มย่อย หรือที่นับได้จากกลุ่มย่อย 2 กลุ่มและ 3 กลุ่ม ถ้าเราเริ่มดูที่ข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆดูข้อที่ 1 นะลูก หลักๆคือเลข 8 จากนั้น 8 ถูกแบ่งออกเป็น 2 นักเรียนคิดว่าตัวเลขตรงนี้คือเลขอะไร เวลาหาคำตอบนะคะ ให้เราเอา 8 ลบ 2 เวลาลบให้เอาตัวน้อยไว้ในใจ แล้วนับต่อนับเพิ่มไปอีกซิว่าอีกเท่าไหร่จะครบ8 2แล้ว 3 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นเติมเลขอะไรลูก เติมเลข 6 นะคะ และนักเรียนอยากจะรู้ว่าคำตอบเลข 6 นั้นถูกหรือไม่ ให้เอา 6 รวมกับ 2 ซึ่งการรวมก็คือการบวก 6 ไว้ในใจนับเพิ่มอีก 2 นิ้วค่ะ 6 แล้ว 7 แล้วก็ 8 เพราะฉะนั้นข้อ 1 ถูกต้อง ส่วนข้อที่ 2 นะคะ เขาให้กลุ่มย่อยมา คือเลข 3 กับเลข 6 นักเรียนเขียนแสดงจำนวนการบวกกันเลยลูก 6 บวก 3 ได้เท่าไหร่เด็กๆนำมาตอบตรงนี้นะคะ ส่วนข้อที่ 3 เขาให้ตัวเลข 6 มา จากนั้นมีกลุ่มย่อยทั้งหมด 3 กลุ่ม โดย 3 กลุ่มเติมเลข 1 กับเลข 3 ลงไปแล้ว ที่เหลือเด็กๆคิดว่าต้องเติมอะไร 3 บวก 1 เป็น 4 4 นับเพิ่มไปอีกเท่าไหร่จะได้ 6 ลูก เราเติมเลขนั้นนะคะ และข้อ 4 ย่อย กลุ่มย่อย 3 กลุ่มรวมกันบวกกันได้เท่าไหร่ เอามาเติมในวงกลมด้านหน้านะลูกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มี 4 ข้อนะคะ ข้อละ 1 คะแนน ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นักเรียนได้แล้ว 3 คะแนน ส่วนข้อ 4 มีคำตอบอยู่ 4 คำตอบ 3 รวมกับอีก 4 วันนี้ได้ไป 7 คะแนนนะคะ ฝากเด็กๆไปฝึกทำด้วย ทำหน้าที่เท่าไหร่ก่อนนะลูก หน้า 50 ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ